สวัสดีครับผมอยู่เหมือนเคียคุ้งผมจะได้ไหมครับ Lucky Block
Lucky Block อะไรครับ
อะไรวะ กูเปิดกล่องไม่ได้อันนึง
อ้าว ก็มึงติดอยู่ในเก้าอี้ไอ้ในโต๊ะไอ้เก้าอี้หรือโต๊ะปะนี่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเก้าอี้เหรอเออเก้าอี้ถูกแล้ว
เฮ้ เก้าอี้
<laughs> อะไรของกูเนี่ยโอเควันนี้นะครับก็เปิด Lucky Block อะไรอ่านสิ
Chorma กับ Fish
โอเคใช่แล้วนะครับเราวันนี้นะครับเราก็มาสู้กับอะไรเอ่ยไหนอ่านข้างบนซิข้างบนอ่านว่า
เพกาโดครับผม
เพกาโดไม่ใช่ไอตัวกลางคือตัวกลางไอตัวซ้ายขวาไม่นับ
อ๋อ นัดวอล
นัดวออะไรล่ะแล้ววันนี้นะครับเราก็มาสู้กับวอนัทกันเองซึ่งเนี่ยมีคนขอมาบอกว่าให้เราสู้กับวอนัทนะทุกคนก็เลยโอเคได้เลยซึ่งเจ้าวอนัทเนี่ยบอกเลยว่า
แห่
skin สมจริงแน่นอนถามว่าวอนัทเนี่ยมาจากเรื่องอะไรก็คือว่าวอนัทเนี่ยมันเป็นเกมพืชปะทะซอมบี้นะทุกคนซึ่งไอ้บทบาทของวอนัทเนี่ยก็คือว่าเขาจะทำหน้าที่เป็นโล่นะทุกคนเผื่อใครไม่รู้เนาะก็คือว่ามันจะเป็นโล่ให้เราไปวางข้างหน้าแล้วผีมันก็จะกินแล้วกว่ามันจะ หมายถึงว่ากว่ามันจะตายก็คือแบบนานมากๆเลยนะครับซึ่งเขาเนี่ยจะมี2ร่างคือร่างแรกก็คือแบบว่าเห็นไหมตัวเล็กแบบบอยแล้วร่างที่2เนี่ยคือเขาจะตัวใหญ่แบบนี้เลยนั่นแหละซึ่งจะแพงกว่าแล้วก็อึดกว่าโอเคอะวางเลยมาแลกกล่องโคม่านเปิดซึ่งเวอร์ชันนี้เนี่ยเป็นเวอร์ชัน 1.2.2 นะทุกคนก็อาจจะแบบว่าเปิดช้าๆว่าตีช้าๆหน่อยโอเคพร้อมไหมยัง
อ่ะ
อ่ะพอแล้วก็เริ่มไปเลยมาปึ๊บ
เฮ้ยช่วย
อุ้ยอ้าวอันนี้อะไรอ่ะอันนี้เป็นบีคอยเอ้ยบีคอนเออวู้
แต่พอ
เล่
เป็นตัวนี้แล้วมึงไม่รู้นะกูใส่เกราะอะไร
เออว่ะและอีกอย่างนะคือทุกคนถามว่าทำไมเราไม่แปลงร่างเป็นวอลนัทเพราะว่าถ้าเราแปลงร่างเป็นวอลนัทใช่ไหมมุมกล้องเรามันจะเตี้ยเว้ยเห็นไหมมันเตี้ยเนี่ย
ก็ไม่เตี้ยนะของกูก็สูงนะ
กล้องของกูเตี้ย อ่ะเดี๋ยวผมเป็นวอลนัทตัวใหญ่ให้ดูอ่ะเป็นวอลนัทตัวใหญ่แล้วอ่ะไปไง <laughs> มันมุมกล้องมันเตี้ยๆมันไม่ชินอ่ะได้ emerald มาเราอะไรครับบวกไปเลย10กล่องเอ้ยเดี๋ยวก่อนต้องเราบวกกล่องแรกดูก่อนอะไรวอลนัทมึงจะสู้กับรุ่นพี่เหรอฮะ
ว่าอะไรของกูเป็นเพกอะไรสักอย่าง
เพอะไรของมึงมองข้างบนสี่มีอะไรดอกลงมาเฮ้ยกล่อง หีบ หู damage ดาบ ก็คือดาบโง่ๆแหละ
ไออันนี้เราเปิดในเวอร์ชัน 1.2.2 นะมันก็จะไม่มีของที่มันจะ OP อะไร
กูบอกไปแล้ว มันมี OP อยู่
ทำไม มันไม่มี
มันบอกว่ามีไงมีมันไม่ตายไว้บอนัสมึงใส่อะไรเนี่ยไอ้บอนัส
ไม่บอกหรอกฮ่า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 
เฮ้ย กูกลับร่างเดิมแล้วไม่มันใส่อะไรอะทุกคนบวกไปเลยโอเคเรียบโอ้ยตกใจเต็มเกิน
เปิด lucky block ได้ lucky block อะงงปะ
ก็ได้ lucky block ไงอันนี้เป็นเกาะสีม่วงฮะ บวก 100 เกาะไหนมึงตีกูมาดิ
ทีกูไม่ได้บอก ทีกูไม่ได้บอก
มีอะไร อะไรอ่ะอ๋อปลา <laughs> กูตกใจหมดไหนมึงตีกูมาดิ
เจ็บ
ตี ฮะ นี่ขนาดบวก100เกาะเนี่ยอะไรวะเลือดอย่างล้นเลย มันเอาดาบเดี๋ยวตีวะเนี่ยอันนี้ก็1 2เกาะ ใส่แล้วมันเกาะกากกว่านะทุกคนเอาเกาะเพชรนี่ดีกว่ามาต่อไป เฮ้ยคือถ้ามันบวกเมื่อไหร่นี่คือมันได้เกาะรัวเลยเนี่ยอันนี้เกาะเดิมแล้วทุกคน ซึ่งไหนจากคลิปที่แล้วเนี่ยมีคนด่าผมมากเลยว่าแบบไม่เก็บหมวก enchant อะ ผมไม่เห็นหมวก enchant อะโอเคอ่ะยิงโอ๊ย อ่ะ นานี้โบนัสครับมึงเป็นอะไรครับ อู้
วัวนะตกใจ
บอยดู
วัว
ยิงโคตรไกลอะโอ้ ไอ้บอยนัสมึงก็ไม่เด็ก
วัว
มันไม่ตายมั้ยเออมันตายแล้ว เฮ้ย
วอนัทตกใจวอนัทสันกู
มันเป็น tier 4อ่ะบอย grenade เหรอมันอ่านว่า grenade เหรอกูอ่านถูกป่ะวะ อ่านผิดขอโทษด้วยนะ
มันคืออะไรแกนเน็ต
ว้าย
แกนเน็ตอาจจะคุ้นๆว่ามันจะเป็นระเบิดปะ
ระเบิดไงเออแปลว่าระเบิดถ้าจะไม่ผิด
แกนเน็ต
ว้ายเอาแล้วไปโอ้ยกูตกใจไอ้ชิบหาย
ลอยไปกับกูเนี่ยละมึง
ตกแล้วเสียวต้องยิงระเบิดได้ขึ้นมาปั๊บกูตาย
ไม่ร่วงหรอก
มา แต่คือผมอยากได้ดาบที่ damage เยอะกว่าเนี่ยเอ้ยแต่ว่าเราได้แค่ grenade ก็แบบแก้มันแล้วนี่หว่าเออลืมไปเลย เปิด
ลองตีหน่อยดิลองตีกูหน่อยลองตีกูหน่อยกูเดี๋ยวเจอ power of the ปลา
เออได้เดี๋ยวแป๊บนึง โอ้โหกูจะได้แหละโอ้ย
ตีกูธรรมดาดิเอาดาบตีหน่อยเอาดาบตีกูหน่อย
บอกว่าเดี๋ยว
เอาดาบตีกูเอาดาบตีกูเอาดาบ
อันนี้เป็นดาบเพชร damage 7ดาบเหรอ
เอาดาบตีกูเออ
พูดมากเอาไปเด็กมันบอกเออ คือมันต้องยิงให้ตรงแบบตัวด้วยนะคือถ้ามันไม่โดนตรงตัวคือแบบมันไม่ตายอะ damage แบบไม่สะเทือนสะท้านเอ้ยสะท้านสะเทือนอะไรนะ
ไม่คุยด้วยหรอกฆ่าวอนัท
อ้าว
วอนัทไม่ชอบ
แหมไอ้นี่ มาต่อไป
วอนัทจะเป็นเด็กดี
อันนี้เป็นอะไรอะ Mountain Dew กินแล้วเพิ่มอะไร
มอร์เทนบิว
กินแล้วเพิ่มขุดเร็ว
ไม่รู้อ่ะ
หุ้ยหู
วอนัทไม่บอก
ต้องไปลองกับอีวอนัทอีวอนัท เป็นไงล่ะอีวอนัท <laughs> กูตีโคตรเร็ว โอ้โห
วอนัทไม่ชอบอย่ามาแกล้งวอนัท
คือแบบ อันนี้ damage 16โอเคคือแบบทุบรอบเดียวคือแบบบล็อกหายหมดเลยอะ Mountain Dew โหดมาก หุ้ย โหของดีมากเลยอะไอ้อะไรฮะเออมึงอะไรฮะมึงจะอะไร
อ้าววอนัทขอโทษ
<laughs> เออบอย กูเป็นเลยบอกกูมัวแต่เปิดกล่องโคมมากกูลืมเปิดกล่อง
อ่ะ ว่า
fish กูไม่ได้เปิดกล่อง fish สักกล่องเลยนะตั้งแต่เริ่มมาเนี่ยกูลืม
โอ้ กูเปิด balance เนี่ยแม่งเอ้ย
กูลืมR.IP นาย Mister Fish Mister Fish เป็นอะไรเนี่ย Mister Fish ตายแล้ว อัน นี้ก็
Mister Fish Mister
โห
อะไรวะ Mister Mister แปลว่าอะไรวะ
มิสเตอร์แปลว่านาย
เหรอ
บอย บอยได้เกาะของปลายังไงเกาะกล่องปลาฮะ
ยังเลย
หรอไหนบอยมึงลองมาสะกิดกูดิตีกูดิเฮ้ย
เออ
โอเค กล่องปลาโคตรโหดอ่ะมันสะท้อน 100ไงถ้าจำไม่ผิดใช่ไหม
ทำไมวะ ทำไมวะ
สะท้อน 300อ๋อหนาม100สะท้อน101โอเค
เออ ทำไมวะสองคลิปที่แล้วกูไม่ top form เลยกูไม่ได้ของดีๆเลย
มึงไม่ต้องมึงหุบปากมาเลยเดี๋ยวกูตบปากกัน เดี๋ยวเหอะเฮ้ย
ก็ไม่มีก็ไม่ได้ของดีจริงๆอ่ะ
มันแค่หนาม10
มึงไม่ มึงไม่เป็นกูไม่เข้าใจหรอก
จ้ามันแค่หนาม10ทุกคนผมไม่เอาแล้วกัน
ไม่ต้องพูด
ว้าย อุ้ยกาเดียนโอ้ยอะไรมาแล้วหาแล้วจ้า เฮลมี
มึงไม่รู้หรอกว่ามึงไม่รู้หรอกว่า
อุ้ยเจนช่วยเองเดี๋ยวเราช่วยเอง เจนตีเรามาเลย อ่ะเราช่วยแล้วอ่ะได้รองเท้ามา gaming ดอกให้แล้ว
เราล้างแค้นได้บอลน่าจะฆ่าให้
โอ้ย กล่องปลาก็เกลียนเหมือนกันนะเนี่ย
กูเริ่มรู้สึกกูเริ่มรำคาญแล้วไอ้ที่มุมกล้องมันเตี้ย
ก็ใช่ไง มันแหลกอะไรวะ
มันมุมกล้องเตี้ยพอมันช้าด้วยมันตีช้า
อันนี้เป็นภูมินะทุกคน มันอ๋อมันคือตีได้ไม่เอาแล้วกันอันนี้เป็นกางเกงอ๋อไม่มีนี่หว่าโอเค มาทุกคนเตือนนะว่าต้องเก็บเสื้อไปนะห้ามทิ้งเสื้อนะบอกไปก่อนนะเตือนผมด้วย
ทุกคนเตือนยังไงวะคอมเมนต์ตอนนี้เลยครับ
เออ อันนี้เป็นดาบ damage 27อันนี้16อ๋อกูเผลอไปทิ้งพูฟที่ damage เยอะกว่าที่ว่ากูลืม แต่ผมได้ damage เยอะกว่าพูฟไม่ได้ทุกคนอย่ามาด่าผมนะผมชอบหาตัวบอยไม่เจอเพราะเป็นบอยนั้นแล้วมันไม่ขึ้นชื่อแล้วกูไม่เห็นตัวมัน <laughs> โอ๊ยอันนี้เป็น hero potion โอ้โห คือแบบกูเปิดแต่กล่องบอยไม่เข้าใจไหมกูก็เลยได้ของดีๆเนี่ย อันนี้เป็นหัวใจกินได้อ๋อ jump boost เฮ้ย
เฮ้ย
อ๋อคือมันจัมโอ๊ยอะไร มึงได้ไอ้นั่นเหรอเขาเรียกว่าไงนะ grenade เหรอ
ไม่บอก
grenade ชัวร์ยิงอย่างงี้ อย่าเพิ่งยิงตอนกูเปิดไอ้กางเกงกูหายเลยมึงจะรับผิดชอบยังไงอีบอยนัท ไอ้
มึงมายุ่งกับกู
อย่า
มึงแกล้งกูวะเนี่ย
โอ้โห
มึงแกล้งกูวะเนี่ย
กูเลิกยิงไปตั้งนานแล้วไหมล่ะมึงยิงกูจังเลย
ไม่
เดี๋ยว
เออมึงยิงโดนตัวเองไปดิ
เอ้ยไม่โดนเหรอ
เออ
แก เอาไปเด็ก
เออเออ
มันไม่ตายวะเนี่ยยังไม่ได้สู้กันเก็บกระสุนไว้ก่อนซึ่งกล่องฟิตเนี่ยจะได้อะไรไหมเนี่ยอันนี้ damage 6ไม่เอาจริงๆอ่ะอ้าว
เฮ้ยอันนี้ไม่ใช่กูนะ
โอ้ยได้นุก อันนี้ได้นุกกูเปิดได้นุกเฮ้ยบอยตัวอะไรในน้ำอ่ะตัวอะไรอ่ะเนี่ยตัวอะไรสีเขียวอ่ะ
ฮะ
เฮ้ย
อุ้ยน่ารักจัง
ตัวอะไรอ่ะเอ้ยตีแล้วระเบิดด้วยฮะอ้าวค้างอ้าวตีไม่ได้เลยอ้าวนี่มึงยิงกูเหรอเนี่ย
ไม่ได้ยิงอะไรเลย
อ๋อมันยิงมันตีมันแล้วมันระเบิดโอเคเสียงโชคระเบิดแน่นอน
ไงพอเป็นวอลนัทมันก็รู้พอ
อ๋อเฮ้ยอะไรอ่ะ
อะไร
เฮ้ยบอยมันดูดได้เฮ้ย เมื่อกี้มันดูดกู อะไรพอไปวันนั้นทำไม
มันดูดจุ๊บจ๊วบ
เดี๋ยวโอเคมาตอนนี้ผมเหลือประมาณ29กล่องแล้วบอยกี่กล่องแล้ว
ฮะเหลือเยอะเลย
โอเคคุณเหลือ29กว่าเอ้ยแล้วจะลงไปทำไมเด็กกู beacon เดี๋ยวผมรีบเปิดแล้วกัน ปึ๊บ
ไม่เอาอย่ารีบเปิดช้า
จริงๆอ่ะมันมีดาบ damage เยอะกว่านี้นะแต่เราจะได้ไหมอ่ะ ดาบแบบ 300 อะไรเงี้ย
ๆไม่ได้หรอก
คือดาบ damage เยอะมันจะมาจากกล่องฟรีนะทุกคนอันนี้เป็นเป๊ปซี่เป๊ปซี่กินแล้วก็
damage มากสุดของมึงเท่าไหร่
อ๋อไม่ต่างกับไอ้นั่นที่แบบ Mountain Dew damage ที่ศูนย์กู damage 27 <laughs> กูต้องกลัวไหมเนี่ย
โดนกูแน่ มึงทำอะไรกูไว้เอากูแตก
iron skin อ๋อก็คือว่าถ้าเรามีแล้วคือมันจะถ้าเราเอาไปใช้เนี่ยมันจะเพิ่มเกราะ200โอเค
ทำไมอ่ะทำไมกูตีมึงแล้วกูแตกอ่ะ
ก็กูเกราะกูสะท้อนไงนี่ โอเค
ไหนลองตีกูบ้างดิ
มา
ตีกูบ้าง
เดี๋ยวอยู่ไหน
อยากโดนตีอ่ะ
อ่ะแล้วไง ก็เจ็บนะ
เอาดาบตีหน่อย
กูทีอีกทีหนึ่งกูตายแล้วไม่เอา
ไม่เอาตีเขาหน่อยตัวเอง
โอ้ย นี่ดิมึงไม่มีอะไรทำใช่ไหมฮะ
เอากูแกล้งมึงไม่ได้อ่ะ
ไม่ได้อย่ามาแกล้ง อันนี้กล่องบวกมาเฮ้ย อ๋อนึกว่ามันจะ300โอ้ย
เราก็ตื่นเต้นไงเราตื่นเต้นอะไรอ่ะ
ดาบอยู่ไหน มึงพูดมากเหรอมึงพูดมากเหรอมึงยิงตอนกูได้ของมึงอย่าลืมกลัวคืนไอ้ อีบอนัท
ตามไป
เออบอยบอนัทนี่คือมันฝรั่งใช่ไหม
ไม่ใช่หูได้แหละกูว่าแล้ว
ว่าแล้วนี่หมายความว่าไง
วอลนัทไม่ใช่มันฝรั่ง
แล้วบอนัทคืออ้าวแล้วบอนัทคืออะไรครับ ไปลงนรกเอ้ยไป The End คืออะไรวะไปลงมังกรเหรอ The End
วอลนัทไม่ใช่มันฝรั่งนะทุกคน
แล้วมันคืออะไรล่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
อันนี้ ได้มาแล้วบอยนี่ไงได้มาแล้ว damage 200อ้าว มันไม่ตายอ่ะอุ้ยตายแล้ว อุ้ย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 
เรายังไม่ ได้กินแอปเปิลทองนะ
อ๋อเหรอโอเคบอยแล้วกี่กล่องแล้ว
และอีกเท่าไหร่ไม่รู้อีก22 3 22 23
โอเคครับไปไหนแล้วก็จะขอสู้กับบอยเอ้ยไม่สู้กับบอยสู้กับบอยนักกันเลยดีกว่า
โอเคตอนนี้ก็จะขอพร้อมตัวกับบอสที่แต่ละผมและช่องหนึ่งกดแล้วก็ subscribe ช่องผมอยู่ใต้ได้คลิปชั่นเหมือนเดิม
โอเคมาเดี๋ยวเราก็มาเริ่มกีฬากันดีกว่าซึ่งจะบอกว่าบอกไว้ก่อนนะว่าเจ้าบอนัทเนี่ยมันจะตีไม่ได้นะครับยกเว้นลูกน้องมันจะตีได้นะครับนั่นแหละเพราะว่าแบบเราอยากให้เหมือนในเกมไง
เต้เขาอยากเต้เขาอยากหิวอ่ะ
หิวทำไม
เพื่อกินอาหารนี่ไงล่ะ
<laughs> ครับมาโอเคหิวแล้วนะทุกคนโอเคก็ตอนผมก็เพิ่งรู้ว่ามันต้องหิวนะอ่ะกินเป๊ปซี่แล้วก็โมเทนดิวแล้วก็หัวใจ แล้วก็ยานี่เราแบบอ่ะเราปาแค่อันนี้ละกันเอ้ยไม่เอาผมเก็บสู้กับบอยดีกว่าคือแบบผมไม่อยากแพ้มันอีกแล้วอ่ะนั่นแหละมาพร้อมยัง
จ้า
มาต้องพร้อมแล้วก็ไปกันเลยมาบอนัทเอาปืนไปกินปืนพิฆาตโอ้ย
โอ้โอ้โอ้ย
โอ้ยโอ้ยกูติดใจโอ้ย
เอามาที่
ไอ้ลูกน้องก็จองบอนัทอ่ะแกยังไงโอ้ย
เอาลูกน้องมาก่อนลูกน้องก่อน
บอย มึงจัดการลูกน้องมาเลยเดี๋ยวกูจัดการตัวใหญ่เองซึ่งตัวใหญ่เนี่ยมันทำอะไรไม่ได้เว้ยเอ
เออแต่มาตามมึงอะ ลูกน้องมาตามมึงอะ
อกูจัดการตัวใหญ่อยู่ไอ้บอนัท
เอามีดกูหายเอาไม่ใช่มีดดาบ
มีอะไรวะโอเคกูจัดการบอสมันอยู่บอสมันอึดมากโอ้โหนี่ดาบกูสอบ200นะเนี่ย โอ้ย
จีกูยืมดาบหน่อย
ดาบอะไรล่ะมึงตีบอนัทตัวเล็กไม่เข้าเลยเหรอ
กูไม่มีดาบ
มึงทิ้งไปเหรอ
ไม่รู้มันหายไปไหน
เอาไอ้นี่นี่ คือบอนัทตัวเล็กกับบอนัทตัวเล็กไล่ตีตบกันอยู่นะทุกคนด้านไหนไปนะ3ตัวนะมันวิ่งหนีกันอยู่
เอ้ย
ส่วนกูนั่งตีบอนัทที่อยู่โอเค รอมันตายแล้วกันชิวๆ
ขอยืมดาบหน่อย
ดาบเหรออ้าวอ่ะเพิ่งเห็นว่ามีตัวตอนแรกที่กูไม่บอกไม่ให้ไม่ใช่อะไรกูนึกว่ากูทิ้งไปแล้ว
ยืม ไอ้
แล้วตอนสู้แล้วทวงคืนไปเนี่ย
ไม่ให้หรอก
อ้าวไอ้นี่นี่
มันเป็นของฉันไปแล้วแหละแต่สอง
โอเคเรียบร้อยบอนะตายแล้วโอเคมาเดี๋ยวต่อไปไปสู่ของเรามาพร้อมไหมยังจ๊ะ
ยังเพิ่งยังสู้ไม่หมดนี่ตัวหนึ่งอ่ะตายละ
อ้าวโอเคก็บุหมงตาย2ตัวแล้วเมื่อกี้ไม่ใช่เหรอโอเคกินบัฟก่อน โอเคครับถ้าพร้อมแล้วก็ยังไงล่ะเริ่มดิเริ่มเลย
กลับมาดิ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 
เริ่มเลยเอาปืนไปกินไอ้กูติดแม็ก
โอ้ยกระตุกกระตุกกระตุกขอแล้วกระตุก
กูติดแม็ก มึงอยู่ไหนมึงกระตุกต่อไปเพราะโอ๊ยกูก็กระตุก ถือว่าได้เปรียบแล้ว2คนเพราะเรากระตุกเหมือนกัน
ได้เปรียบแล้วกูได้ข่าวกระตุกแล้วกูอ๋อ
อ้าว แก ว้ายมึงเล่นพวกนี้อีกแล้วเหรอ มึง
โอ้ยกระตุกมึงเล่นกระตุกอ่ะ
เอาแกเด็กกูไม่เด็ก มึงเอาแกเด็กกูไม่เด็กไอ้บอย
โอ้ย โอ้ยระบา มันเนี่ย
ไอ้บอยกูโดนเด็กไอ้
ไอ้
กูโดนเด็กกูโดนเด็กกูโดนตัวสีเขียวนี่เด็ก อะไรวะเนี่ย
โอ้ยมันบักเนี่ยเพราะมึงเลยเนี่ย
เฮ้ยบอยผมโดยตัวนี้กินนะทุกคนทำไงดีอ่ะเราคงต้องออกเกมหมดสามออกแล้วล่ะอ่ะออกมาอ๋อมึงยังจะเด็กกูอีก อ่ะโอเคปิดแล้วมาเริ่มอยู่ไหน ติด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  เออกูจะไม่แพ้คนอย่างมึงหรอก ไอ้มันอยู่ตรงไหนเนี่ย
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
ไอ้ แกเน็ตไม่คาด
โอ้ยมึงกระตุกไอ้ที
ก็เรื่องของมึงสิไม่ใช่เรื่องของกู แกเน็ตไม่คาด
เนี่ยมันเอาเปรียบโอ้ สู้ไม่สมศักดิ์ศรีเลยสู้ไม่สมศักดิ์ศรีเลย
อยู่ไหนอยู่ไหนเนี่ย กูเห็นแล้วอีวอนัทมึงไม่ตายสักทีมั้ง
มึง ไปเร็วลองฉัน
โอ้ยบอลมาแล้วบอลมาใหญ่ บอลมาจิกอีกโอ้โหแล้วมันตีกูมันไม่ตีบอลนะตรงนู้นแล้วตัวไหนเป็นตัวจริงไม่ได้บอย
มาดิสับสนแล้วสิสับสนแล้วสิ
เอ้ยอะไรแตกอะไรอ้า ทำไมไม่ตายสักทีอะ
นะฉันเดินจะ เพราะว่าฉันมีบัฟนี้ยังไงล่ะนี่ไง
อะไรเนี่ยมอนเทนดิวสีแดงดอกมา
อ่ะลองดู
อ่ะกิน มันก็อันบอนเทนดิวมันก็เหมือนกันเลยก็เหมือนของกูเลยมันไม่ต่างกันเลย
อ่ะทั้งหมดที่กูกินมีมาเนี่ยมันน่าจะรักน่าจะอันเนี้ยอันเนี้ยรีเลือดแล้วก็อันนี้ก็รีเลือด
อ๋อ อ๋อโอเค อ่ะอันนี้
อ๋อยังไงก็แพ้ได้ข่าวว่าปากแซ่บได้ข่าวว่าอวดเด้อฮะ
มันก็ ไม่นะ แอปเปิลอันนี้มันก็ไม่ได้ดีนะมันก็เฉยๆนะไม่รู้ดิเออแพ้ก็แพ้ปะ
รู้ว่าทำไมมึงถึงแพ้เพราะมึงโดนยากูยังไงล่ะ
ทำไม ก็ใช่ไง โอ้ยแม่งเอ้ย
ละ แผนเดิมเลยอ่ะโดนตีแผนเดิมอีกแล้ว
แพ้ได้ไหม ประเด็นคือเปิดไม่ได้ยาไปโอเคทุกคนกูโดนด่าแน่เลย
ทำไมให้ด่ากูทำไมให้ด่ากูแต่แรกก็แพ้เรากูอะ
กูคิดอยู่ว่ากูจะเอาดาบมันคืนดีไหม
เอ้ยไม่ได้ครับให้แล้วให้เลยครับ
ต้องมีคนด่ากูโง่แน่เลยอ๋อ ไม่เป็นไรถือว่าแบบเราแบบให้เด็กมันชนะบ้างแบบเด็กมันแบบมันแพ้บ่อยแล้วแก
หล่อหล่อจริงเหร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 อ
ครับ
ก็สำหรับคลิปนี้ผมถ้าชอบลืมกดไลค์กด subscribe ช่องผมอยู่ใต้ description มาเลยเจอคลิปหน้าครับบ๊ายบาย